สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการประกอบประกับรางนะคะ มีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ
มีประแจปอน ประแจเลื่อน แปรงขัด น้ำมัน และผ้านะคะ
แรกก็คือขัดเอวรางก่อนนะคะ มีแปรงน้ำมันผ้านะคะ
เราจะเริ่มขัดเอวรางถึงตีนรางเบาๆก่อนนะคะ จากนั้นเราเริ่มใส่น้ำมัน แล้วก็ขัดเรื่อยๆนะคะ ขัดเบาๆจนเริ่มเงาแล้วนะคะ ก็จะใช้ผ้าเช็ดค่ะ ขัดเพื่อให้สนิมและฝุ่นที่เกาะตามรางออกนะคะ
ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือ
เราจะใช้โบลต์ใส่เข้าไปในประกับรางนะคะ ใส่สลับกันนะคะ 4 ตัวค่ะ
จนกว่าจะรู้สึกว่าแน่นนะคะ
พอขันโบลต์ครบ 4 ตัวแล้วนะคะ เราจะใช้ประแจเลื่อนล็อกโบลต์ไว้นะคะ เพื่อไม่ให้โบลต์หมุน ในขณะที่เรากำลังจะใช้ประแจปอนขันโบลต์ให้แน่นนะคะ เราจะเริ่มปรับประแจปอนที่ 200 ถึง 270 นะคะ ขันจนแน่นมือนะคะ พอเริ่มแน่นมือแล้วนะคะ เราจะเริ่มปรับประแจปอนไปที่ 1,000 ค่ะ พอเราขันจนแน่นมือสุดแล้วนะคะ เป็นอันเสร็จค่ะ ขอจบการสาธิตติดตั้งประกับรางเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ